สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องชบาแก้วและชุดเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้ได้ครบทุกอย่างสามารถออกงานได้เลยค่ะสำหรับชุดนี้ไปพร้อมกับชุดแร็ค 6U ไปเลยค่ะ มาในราคา 34,500 บาทสำหรับชุดนี้นะคะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นเบส Martin 18 นิ้ว ตัวนี้เป็นดอกลำโพง 18 นิ้วค่ะ งานตะแกรงเป็นงานตะแกรงปั๊มนะคะ วัสดุก็ทำจากไม้อัดแท้ค่ะ ได้เบสดอกใหญ่ ๆ แบบกระหึ่มกระหึ่มไปเลยค่ะ เรามาดูเสียงกลางกันดีกว่าค่ะ เสียงกลางนะคะตัวนี้เป็น AB12 เป็นดอกลำโพง 12 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับดอกแหลมทอร์นาโด ดอกแหลมแบบนี้ใหญ่ ๆ ไปเลยค่ะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานตะแกรงปั๊มค่ะ งานตัวนี้เป็นงานไม้อัดแท้ 100%นะคะสำหรับชุดนี้ก็ใช้งานได้ยาวๆไปเลยค่ะ เรามาดูชุดแร็คกันดีกว่าค่ะ เป็นชุดแร็ค 6U นะคะ ชุดแร็ค 6U มีอะไรกันบ้างก็จะเป็น Power AB 600 CR ค่ะ และยังมาพร้อมกับไมค์ลอย 2 ตัวค่ะสำหรับรุ่นนี้ และให้ไปพร้อมกับปลั๊กของบริษัทเอกซาวไปเลยค่ะ mix ชุดนี้จะได้เป็น mix ตัว 4 ช่องไปค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการช่องเสียบแบบเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มไปเลยค่ะ 500 บาทก็จะได้ mix ตัว 8 ช่องไปค่ะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ mix แต่ละช่องก็สามารถปรับเบสกลางแหลมได้อย่างตามใจชอบค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันเอฟเฟกต์16 เสียงเช่นกันค่ะสำหรับชุดนี้เป็นไงกันบ้างคะสำหรับชุดนี้พร้อมฟังเสียงกันหรือยังไปฟังเสียงกัน
เห็นบังไฟแสนตั้งท่า3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ป่าดังอาทมโลละละลอยลอยไปตกปักใจให้อายลงลมสั่งหลายเขาเอาเที่ยวจมลมพะลมบ่สม คำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวยโสยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องเสิร์ฟกลับก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีมองมวน ลมทวนทวนเด้ใจอีนา หากะหักเลยอยู่กลางสวนแทน พอเห็นแฟนของต้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเขามันหวนเห็นสายน้ำทวนไหลเลือดไหลลงไหลเงาเงาลงที่ของน้องของน้อยของน้องของน้องจะหลงมองเป็นทรงเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งน้องถูกใส่ท่อบังไฟแสนจุกให้ไปหยุดฟังใจของอ้ายกับหัวใจชายให้มา ทำน้อง
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับชุดนี้กระหึ่มพอไหมคะตัวนี้ได้เบสดอกใหญ่ๆ 18 นิ้วไปเลยค่ะ พร้อมเสียงกลาง แล้วก็แหลมแบบ balance ใสๆไปเลยค่ะ ชุดนี้นะคะราคา 34,900 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่ จะเพิ่ม mix ไปเป็น 8 ช่องก็เพิ่มไปอีก 500 บาทค่ะ เป็น 35,400 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อชุดนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Fanpage บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee และ Lazada สำหรับวันนี้น้องชบาแก้วและชุดเครื่องเสียงชุดนี้ก็กล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ